มาดูเค้กค่ะ เค้กสองอัน ส่งไปให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ยายวันเกิดยายเจิมค่ะ มีแต่แนวของหวานทั้งนั้นเลย โดนัท อันนี้ก็ขนม เพิ่งซื้อขนมยังโบราณว่าทันเด้ โอ้ย มีแต่ของอันอ้วนๆมันหวานได้ค่ะ ทุกคนมีแต่เค้ก เนี่ยค่ะ วันเกิดก็ได้กินอันนี้แหละยายเจิมมากมากนี่นะ Prinsesstårta ขนมเค้ก prinsess ซื้อเพิ่น Prinsesstårta เจิมก็ว่าบ่ค่อยชัดดอกค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ น่ากินบ่คะผู้ใดมัก เฮ้ยเบิ่งดูทุกคน ยายเจิมหูเลยว่า พี่สาวยายเจิมมักอันนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็มักอันนี้กันขนมเค้ก ไปให้ทุกคนดูดูนะคะ มาค่ะมามากินน้ำยายเจิม มาด้วยค่ะ มากินเค้กกับยายเจิม น่ากินไหมคะ ยายเจิมก็เอามาประดับซื้อดอกค่ะยายเจิมจะกินน้อยเดียว ไปฝากทุกคนเลยค่ะ น่ากินน่ากิน สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to me ให้ยายเจิมมีความสุขหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้วันได้อวยพรวันเกิดเจ้าของ มาค่ะมากินเค้กกับยายเจิม ยายเจิมจะเอากินหน่อยเดียวพอค่ะ อืม ไอ้เค้กเพิ่นไอ้แช่แข็งมากนะคะทุกคน ยายเจิมก็จะปาดได้ไหมเนี่ย โอ้ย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  จะเอานิดเดียวค่ะว่าเอาเยอะ เอานิดเดียวนะคะ มันแข็งค่ะ อืมแข็งค่ะแข็ง เพราะว่าเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซซื้อมาใหม่ๆค่ะ อืม เท่านี้พอค่ะ ยายเจิมกินกันได้ค่ะเอายายเจิมบ่ได้เอาน้ำมากิน ไม่เอาน้ำมากินเลยแต่ไปเอาน้ำมากินก่อนนะ มาเลยค่ะยายเจิมไปเอาน้ำมาแล้ว เครื่องดื่มค่ะไว้นี่ ค่ะมากินนำกันเลยเค้กยายเจิม พินเซกโทตะ พินเทโทตะ ยายเจิมก็ว่าเทรเทรบ่ถือเนาะทุกคน อืม อืม หวานอร่อยมากค่ะ เต็มปากเต็มคำ เกิดยายเจิมได้กินเลย ปีนึงก็ได้กินแค่นึงดอกค่ะ กินบ่อยไม่ได้แต่ก่อนน่ะกินบ่อย แต่ตอนนี้กินบ่อยไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีน้ำตาลไขมันเยอะ มีคอเลสเตอรอลสูงกันไหม พระเอกคือว่ามากินน้ำวะติ แล้วก็อยู่ในบ้านล่ะค่ะ คลิปยายเจิมก็จะเป็นคลิปของยายเจิมอิสระนี่ล่ะ บ่ว่าเป็นครับเรามาถ่ายดอกเอา ออกจากปากได้ทุกคนเบาก็ได้ ถ้าอยากออกก็ออกแล้วบ่อยากออกกล้องก็แล้วไป สิทธิของใครของมัน เราอยากทำ YouTube แล้วก็ทำตามสบายใจของเรา แม่นบอกค่ะ อืม เอากินอิ่มแล้วก็ เช็ดปากก่อน เค้กติดปาก ยายเจิมก็มากินน้อยเดียวค่ะ เพราะว่าอันมื้อนี้อัน พี่สะใภ้ กับหลานใน หลานของพี่สะใภ้สเตฟาน กับน้องหมาตัวหนึ่งจะมาค่ะ น้องหมายายเจิมเคยเลี้ยงมันนั่นล่ะ เพิ่นสิมาตอนบ่ายยายเจิมก็เลยมาถ่ายคลิปไอ้เพราะว่าไอ้ครอบครัวของพวกเพิ่นเนี่ย จะไม่ออกกล้องค่ะเขาจะเป็นส่วนตัวมากครอบครัวของพระเอกเนี่ยค่ะ ถ่ายไม่ได้ค่ะมื้อนี้กับพี่สะใภ้เขามามื้ออื่นกับปู่กับย่าเพราะว่าปู่กับย่า ปู่ไปโรงพยาบาลเลยบ่ได้มามื้อนี้ค่ะ ยายเจิมก็เลยได้มานั่งไอ้ ไอ้คลิปสั้นๆนะมาฝากทุกคนไปซื้อเค้กมาแล้วก็มา มากินให้เบิ่งค่ะ คลิปกันก่อนลงไปหน้านั่นก็ ไอ้คลิปพระเอกสะใภ้ซื้อโน้ตบุ๊กให้นะค่ะ ยายเจิมก็ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจยายเจิม ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you for watching. See you next video. บ๊ายบายค่ะ ไม่เสียเอาหยังไปฝาก ที่เจอมักแตงโมก็เอาแตงโมเราไปฝากทุกคนนะ อันนี้ก็ปาดไว้แล้วก็สิเอาผ้าให้ พลาสติกคลุมเอาไว้ พวกเพิ่นกินค่ะ บ๊ายบาย